สาวเรียนจบจุฬา ผันตัวขับแท็กซี่ คู่กับงานประจำ รายได้ดี 1,000 บาท/วัน การทำงานแต่ละอาชีพนั้น เรียกได้ว่าแต่ละอาชีพก็มีรายได้และความสุขจากการทำงานที่แตกต่างกันไป อาชีพพนักงานบริษัทก็เป็นอาชีพที่มีสวัสดิการจากบริษัท ส่วนอาชีพอิสระอย่างพ่อค้าแม่ค้า ขับรถมอเตอร์ไซค์หรือขับรถแท็กซี่นั้น ก็เป็นอีกอาชีพที่อิสระได้ทำงานตามเวลาพักผ่อนของตนเองโดยเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของคุณแก้ววรรณกวี อยู่วัฒนา สาวที่เรียนจบจากคณะอักษรศาสตร์ ภาควิชาศิลปะการละคร จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เคยทำงานอยู่เบื้องหลังของละครโทรทัศน์มาแล้วหลายหน้าที่ ตั้งแต่ผู้ช่วยผู้กำกับ ดูแลนักแสดง ประสานงาน และเลขาผู้บริหารแต่ด้วยการทำงานแต่ละครั้งต้องออกกองละคร ทำให้ไม่มีเวลาพักผ่อน และไม่มีเวลาให้ครอบครัว เพราะต้องตื่นแต่เช้าตั้งแต่ตีสี่ตีห้า เลยใช้เวลาเตรียมตัวกว่า 2 ปี สอบใบขับขี่สาธารณะล่วงหน้า แล้วก็มารับงานฟรีแลนซ์ขับแท็กซี่ เธอเล่าว่าอาชีพขับรถแท็กซี่เป็นอาชีพที่เราเห็นแม่ทำมานาน 11 ปี และที่บ้านมีแท็กซี่ส่วนบุคคลอยู่แล้ว และเห็นว่าเป็นอาชีพสุจริตเลี้ยงตัวเองได้ เลยเลือกขับแท็กซี่การขับแท็กซี่เป็นอาชีพที่ทำให้มีอิสระในการทำงาน มีเวลาพักผ่อน มีเวลาอยู่กับครอบครัว ได้รู้จักผู้คนมากขึ้น ลูกค้าจะมาเล่าเรื่องให้ฟังตลอด บางคนก็ช่วยบอกทาง เป็นข้อดีที่ได้ศึกษาผู้คน สามารถนำมาใช้งานเบื้องหลังที่ยังติดต่อกันได้ด้วย และยังทำให้เธอมีเวลาว่างไปเรียนภาษาญี่ปุ่นอีกด้วยนอกจากนี้ยังมีผู้ที่เคยขึ้นรถแท็กซี่ของคุณแก้ววรรณกวี ได้เล่าถึงเรื่องราวที่ได้คุยกับคุณแก้วระหว่างขึ้นรถ เธอเล่าว่าปัจจุบันถึงจะขับแท็กซี่ แต่ก็ยังรับเขียนบทละครอยู่ และเขียนบทความให้กับนิตยสารฉบับหนึ่ง รายได้เฉลี่ยวันหนึ่งของเธอมีรายได้หลังคิดค่าใช้จ่ายแล้ว มีเงินเหลือประมาณ 1,000 บาท เธอเล่าว่าเวลาทำงานอยู่ในกองละครนั้น มีรายได้ดีกว่าขับรถแท็กซี่ก็จริง แต่ไม่มีเวลาพักผ่อน